มารีวิวตัวเอ่อไมค์ Go Check นิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นไมค์ที่เอ่อตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ แล้วก็คนกำลังฮิตใช้มากเลยนะ เพราะว่ามันราคาไม่ได้แรงมาก ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหม เพราะเมื่อกี้มันคือใช้ไมค์จากเอ่อตัวโทรศัพท์เลยนะ แล้วก็เอ่อพอเปลี่ยนไมค์มาเป็นอันนี้ มันก็จะกรองได้ในระดับหนึ่ง ต่อไปหนูจะเปลี่ยนไปโหมดถัดไปนะคะ มันจะยิ่งกรองกริบขึ้นมาเลยอ่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหม ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย มันจะตัดเสียงรบกวนออกไปอีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็โหมดสุดท้ายมันก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งค่ะ มันก็จะเป็นโหมดเสียงก้องนะ เป็นยังไงคะ เสียงกล้องไหม เออ มันจะเสียง เสียงแบบเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจสั่งได้นะคะ อย่าลืมกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ